เหมือนกับโชคดีที่เขามาติดต่อแม่ปฏิเสธไป เพราะแม่บอกว่าแม่กลัว กลัวเรื่องคลื่นสัญญาณนะฮะต้องให้เขาวิ่งจนเหนื่อยนะ FC น้องๆเนี่ยคือให้เขาวิ่งจนเหนื่อยพอกลับบ้านไปเขาก็จะนอนนะฮะ นอนอย่างเดียวเลยกลับมาแล้ว หมายเลข3ปากแปร โอ้โหวิ่งมาเลย วิ่งตาตั้ง โอ้โหท่านอน ท่านอนเหนื่อย เหนื่อย
คนมันไก่ ประเทศจีน
เหนื่อย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ FC มาอัปเดตเย็นนะฮะ เมื่อเช้าเห็นไปแล้วว่าเริ่ม กำลังติด ประตูฝั่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เราก็มี นายแบบเหมือนเดิมนี่ เธอก็จะ โชว์ นั่น กึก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 อ้าว action หน่อยออกไปละ ก็มาดูบ้านนะ FC เหมือนวันนี้เนี่ย คือติดประตู ด้านข้างแล้วนะฮะ ติดประตูด้านข้างแล้ว แล้วก็เททับหลังแล้วนะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ด้านข้างก็มี FC บอกว่าอยากให้ เป็นเสนอไอเดียมาว่าน่าจะเทปูนออกมายาวๆนะครับก็ คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแล้ว FC ผมว่าถ้าเทปูนคงต้องเทยาว ออกมากว้างๆหน่อย เพราะว่าเผื่อประโยชน์ใช้สอยต่างๆแล้วก็ ความสะดวกสบายนะผมว่า นี่ด้านข้างนะ FC เมื่อเช้านี่เห็นแต่ ประตูแต่ว่าหน้าต่างยังไม่เห็นตอนนี้เห็นหน้าต่างแล้ว ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดู นี่นะ FC โอ้ได้ feel มากเลย FC ดูผนัง art ไหม FC art ไหม แสงส่องตอนเย็น อันนี้ก็จะเป็นครัวนะฮะ ทีนี้ถ้าว่าแม่ทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเย็นๆถ่ายออกมานี่ผมว่า feeling นี่สวยมากเลยนะ FC ดูสิ พระอาทิตย์กำลังตก นี่ ได้บรรยากาศมากเลย โอเค แล้วก็อ๋อ ตรงนี้ฉาบแล้ว FC นี่ฉาบแล้ว แล้วก็รอขัดอยู่รอให้แห้งใช่ไหมพี่โดม รอแห้งก่อนคือเวลาฉาบเนี่ยต้องนั่งเฝ้านะฮะ ทีมพี่ทุยนี่คือ จะเย็นแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องนั่งเฝ้าเพราะว่า มันต้องรอให้มันแห้งนะฮะไม่แห้งก็คือทำไม่ได้ มีรอบหนึ่งนะพี่ทุยทำฐานพระทำบ้านที่แถวบ้านผมนะ คือดึกดึกแล้วก็ต้องขับรถกลับมาปั่นตอนดึกนะฮะ FC ก็ต้องวางแผนเวลาเอาเองนะฮะกะเวลาเอาเองนี่ ฉาบแล้วเดี๋ยวทาสีเข้าไปก็สวยนะฮะทาสีเข้าไปก็สวย โอเค ประมาณนี้นี่ได้แล้ว ใกล้แล้ว ก็ มี FC หลายท่านนะฮะ อาจจะรอตรงหน้าต่างประตูตรงนี้นะฮะ มี FC หลายท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าจะรอดูประตูตรงนี้ด้านหน้า เอาตรงๆนะ FC คือตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้ไปเอาประตูที่ว่าเลยนะฮะ ก็ถ้าไซส์ที่แพงมากก็น่าจะไม่ได้เอาตัวรุ่น 80,000 นะ FC รุ่น 80,000 หรือว่ารุ่น 40,000 นี่ก็คือจะ อาจจะไม่เลือกนะฮะ คิดว่าจะเก็บเงิน ไว้ในส่วนของครัวเป็นเครื่องครัวเป็นทำซิงค์ทำอะไรต่างๆดีกว่าเพราะว่า คือมองไปมองมาผมมองเรื่องฝุ่น FC ผมอยู่ข้างถนนเนี่ยบ้านอยู่ข้างถนนเนี่ย ฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ช่วงหน้าร้อนหน้าอะไรเงี้ย ลมมาฝุ่นจากข้างทางเนี่ยเข้ามาพัดมาในบ้านเนี่ยได้กวาดตลอดแล้วประตูไม้ที่เป็นที่ FC เห็นน่ะ มันจะมีร่องมีซอกมีอะไรอย่างเงี้ย ผมกลัวว่าแม่จะดูแลไม่ทั่วถึงนะฮะ ก็เลยคิดว่า จะหาวิธีหาประตูที่แบบมีความ เรียบง่าย ดีกว่า นะเรียบง่ายดีกว่า ก็ต้องขออภัย FC นะว่าอาจจะไม่ได้ใช้ประตูไม้ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นประตูไม้นี่แหละแต่พอมองไปมองมาไปดูไปจับดูมันมีร่องมีซอกมีอะไรเงี้ย คิดว่า มันจะเกิดปัญหาขึ้นนะฮะในเรื่องของการดูแลทำความสะอาด ตรงนั้น แต่ถ้าว่าบ้านอยู่ในหมู่บ้าน บ้านอยู่ตาม ในพื้นที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรฝุ่นไม่เยอะนะฮะ ก็อาจจะได้อยู่โอ้โหแสงสวยมากเลย FC ประมาณนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ FC ที่มีก็คือ ทำ ประตูกับหน้าต่างด้านข้างเท่านั้นแหละฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะพา น้องๆไปวิ่งเล่นนะฮะ ชิต้า ชิต้าปะ เนี่ยชิต้าอยู่นี่ ไปวิ่งเล่นกัน ชิต้า ชูก้าล่ะ ชูก้ากับปากแปรล่ะไปไหนแล้ว เห็นปะ โอ้ โอ้โห ดู FC เธอไปยืนรออยู่ทางนู้นเลยอ่ะ ยังไม่ได้เรียกเลยนะไปแล้วนะไป เดินทาง ให้น้องเขาวันนี้ได้ออกกำลังกายสักหน่อย นะฮะเนี่ยชูก้าก็มองมานะครับว่าเมื่อไหร่ เจ้านายจะไปเนี่ยฮะ เนี่ย ยืนมองนะฮะ เนี่ย ยืนมองยืนมอง เมื่อไหร่เจ้านายจะมานะเมื่อไหร่เจ้านายจะมา Let's go ชูก้า ออกเดินทาง เดินผ่านเสา เสาเขาเรียกว่าเสาส่งสัญญาณนะ FC ตรงนี้เสาส่งสัญญาณนี้ก็ ถือว่าโชคดีนะ FC ถือว่าโชคดี ที่แม่ได้ ทำสัญญากับคนที่ บริษัท พวกสื่อสารพวกนี้นะฮะเพราะว่ามันก็ได้เงินเป็นรายปี ปีหนึ่งเขาก็จะให้ ประมาณก็ ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ลักษณะของสัญญา ที่เกิดขึ้นเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะให้ ขึ้นนะฮะ FC ในแต่ละการต่อสัญญาเนี่ยเขาก็จะให้ เงินขึ้นด้วยตามอัตราเงินเฟ้อ ตอนนี้เรามาที่นาแล้วก็ดูพระอาทิตย์นะฮะ พระอาทิตย์กำลังตกพอดี เดี๋ยวให้น้องเขา วิ่งเล่นสักหน่อยผมอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเดินไปเดี๋ยวเขาจะเดินไปอีกนะฮะ ก็ มองเห็นเสาส่งสัญญาณตรงนี้นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะของครอบครัวผมที่เขาเข้ามาเช่าแล้วก็ได้เงินเป็นรายปีเช่าเป็นรายปีแล้วก็มี ต้องเสียภาษีนะ FC ต้องเสียภาษีเขาก็จะหักไปแล้ว แล้วก็ สัญญาเช่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นเช่าแบบว่า สัญญา3ปีหรือ4ปีเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิด ในแต่ละ4ปีเนี่ยเขาก็จะให้สิทธิ์เราเนี่ยในการขึ้นค่าเช่านะ FC มันแล้วแต่เรา เราจะขึ้นค่าเช่าก็ได้หรือว่าเราจะบอกว่าขอตามอัตราเงินเฟ้อก็ได้ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งเนี่ย เขามาทำสัญญา ส่งใบสัญญามาก็นั่งดูอยู่เขาก็จะมีตำแหน่งให้ติ๊ก ว่าจะขึ้นเท่าไหร่หรือว่าจะขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อก็อาจจะเลือกไปว่าตามอัตราเงินเฟ้อมันก็จะขึ้นง่ายหน่อยเพราะว่า เขาก็จะเข้าใจใน FC ว่าค่าเงินบางทีมันก็ลดลงแล้วเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยมูลค่าของค่าเช่าเนี่ยมันต้องเพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่า ได้เงินตรงนี้เนี่ย มาจุนเจือครอบครัวได้ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตก ก็ถือว่าได้เงินตรงนี้มาช่วยเยอะพอสมควรทำให้เราพอถูๆไถๆมาได้ นะฮะแต่ตอนแรกสุดเนี่ย FC เชื่อไหมว่า แม่ปฏิเสธนะฮะถึงหลายคนจะบอกว่ามันเป็นเงินที่แบบว่า เป็นเงิน เสือนอนกิน เป็น รายได้ที่แบบว่า เหมือนกับโชคดีที่เขามาติดต่อแม่ปฏิเสธไป พ่อแม่บอกว่าแม่กลัว เรื่องคลื่นสัญญาณนะฮะ คลื่นสัญญาณ ที่มันจะมาอยู่ใกล้บ้าน กลัว ประมาณนี้แหละกลัวประมาณเรื่องคลื่นสัญญาณนี่แหละ แต่ว่า เขาก็เลยไปที่อื่น ไปสำรวจที่อื่นดูนะฮะสำรวจที่อื่นดูเขาบอกว่า ตรงนี้เนี่ย คือจุดที่มัน เหมาะที่สุด คือถ้าขยับไปทางซ้ายอีกไม่กี่เมตร มันก็จะไม่ได้ทางขวาอะไรเงี้ยเขาบอก พอไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลังขยับไปเนี่ยมันไม่ได้ตำแหน่งพอดีเขาก็เลยว่าตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่ดีที่สุด ในละแวกนี้ ไม่แน่อย่างเช่นว่าถ้าเลื่อนมาทางนี้ FC ถ้าเลื่อนมาอย่างนี้ปุ๊บ มาอีกสัก10 เมตรมาในที่ของคนอื่น ฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยสัญญาณมันอาจจะน้อย นะฮะหรือว่าเลื่อนมาทางนี้อะไรเงี้ยเขาบอกมา ก็มาง้อแม่อยู่ประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งนี่แหละแม่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็งั้นก็ให้เช่าแล้วกัน งั้นก็ให้เช่านะฮะ แล้วก็ แต่ผมก็มองว่าคือ เรื่อง คลื่นเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะมีอยู่แต่ว่า อยู่ในเมือง อำนาจเจริญน่ะมันมีเสาส่งสัญญาณแบบเนี้ย FC อยู่กลางใจเมืองเลยนะ FC บ้านคนก็อยู่บริเวณรอบๆเลยมันก็ มันคงมีทั่วไปนะฮะมันคงมีทั่วไป แล้วก็เขาคงคิดมาแล้วแหละเรื่องความปลอดภัยแล้วมันก็มีแค่เสาเดียวด้วยนะเสาเดียว แม่ก็เลยโอเคถ้าเขามาติดต่อเหมือนกับว่าขอเธอย้ายอะไรเงี้ยแม่ก็เลยได้ให้เขาติดตั้งนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะเรื่องเสาส่งตัวนี้ หาเรื่องคุยกับ FC นะฮะ ก็เป็นสัญญาราย 3-4 ปี แล้วก็แต่ละครั้งก็คือสามารถที่จะ ขึ้นค่าเช่าได้นะก็เป็นเงินที่มาจุนเจือครอบครัวในช่วงเศรษฐกิจตกตอนนั้น ก็ถือว่าโชคดีไปนะ FC แล้วก็ อ๋อจริงๆนะมันจะมีอีกเจ้าหนึ่งเขาจะมาขอติดต่อเช่าด้วย มีอีกเจ้าหนึ่งจะมาขอติดต่อเช่าด้วยแต่ว่า ยังไงไม่รู้เหมือนกับว่า เขา อาจจะแชร์กันที่เสาเดียวคือใช้เสาเดียว แล้วเขาก็อาจจะมีตัวส่ง2ตัวนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเจ้านั้นนะบอกว่าเขาก็อยากจะติด ตั้งเป็นเสาข้างๆเหมือนกันอะไรเงี้ยบริเวณใกล้ๆ เขาก็แต่แล้วเขาก็หายไปนะฮะเขาก็หายไป แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีตัวส่ง2ตัวอยู่ในเสาเดียวกันแต่ก็ เราก็ไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ไม่ได้คิดอะไรมาก โอเค ชีต้าเป็นไง บ้าง ออกมาเดินเล่น อ่ะชูก้า อ่ะ เดินสลินห้อยเลย เดินสลินห้อยโอ้ปากแปรอยู่นู่นนะ FC เอาปากแปรอยู่นู่น ต้องให้เขาวิ่งจนเหนื่อยนะ FC น้องๆเนี่ยคือให้เขาวิ่งจนเหนื่อยพอกลับบ้านไปเขาก็จะนอนนะฮะ นอนอย่างเดียวเลย เอ๊ะ เป็นไงบ้าง วันนี้ก็มีญาติมาจากญี่ปุ่นนะ FC แล้วก็พาญาติผู้ใหญ่มาด้วย ญาติผู้ใหญ่ท่านนั้นก็บอกว่า หาหมาแบบชูก้านี่ให้หน่อย ไงชูก้ามี เพราะว่าน้องเขา เหมือนกับว่า ตัวโต แล้วก็ไม่ดุ แต่ว่าคนอาจจะกลัว แต่ว่าไม่กัดอันนี้คือข้อดีของชูก้าแล้วก็ปากแปรแล้วก็ชีต้านะฮะ คือดูน่ากลัวแต่ว่าไม่กัดเป็นมิตร เพื่อนบอกว่าถ้าหากว่าได้สักหนึ่งตัวไปเนี่ย เพื่อนจะเอาหมาที่บ้านเอาไปไว้ที่นาหมดเลยแล้วก็ เอาแบบนี้ไว้ที่บ้านนะฮะ เพราะเหมือนคนถ้าเห็นเนี่ยเขาจะดูกลัวนะ FC แต่ว่าเขาไม่กัดคนนะฮะไม่กัดคน ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ยังไม่กัดใครเลยนะฮะ ก็ต้องพาน้องเขาออกมาเดินเล่นใน FC เดินออกไกลๆอย่างนี้แหละ เพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเครียดนะฮะ เมื่อกี้ผมก็พา บอกว่าเดี๋ยวไปเดินเล่นกันแค่เดินออกมาจากบ้านปุ๊บเขาวิ่งมาหลังบ้านเลย FC แล้วเขามองบอกว่าเมื่อไหร่จะเดินออกไปเมื่อไหร่จะเดินออกไปอะไรเงี้ยก็เดินไปเดินมาประมาณนี้แหละ FC หาอะไรอ่ะ ชูก้า หาเลย ไปไหน ให้เดินไปบ่ ไปละ ปากแปรชูก้ารอชีต้าด้วยสิ วันนี้ออกมาเร็วก็จะยังไม่มืดนะฮะ ปากลับ let's go ชูก้า ปากแปร โอเคนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านละ ดูว่าน้องเขาจะเดินกลับมาไหม เดินตามมาไหมนะฮะ FC ดู มาแล้วหนึ่งตัว ชีต้านะฮะ ชีต้าเขาจะเป็นหมาที่ติดเรานะฮะ ชีต้ากลับบ้าน กลับมาแล้ว ปากแปรยังไม่กลับมาเลย อ้าวตัวต่อไป ปากแปรนะส่งเข้าใครส่งเข้าประกวด หมายเลข3ปากแปร โอ้โหวิ่งมาเลย วิ่งตาตั้งอ่ะเห็นเราอยู่ที่นี่ทำเป็นเก๊กทำเป็นเก๊กปากแปร ฮะ กลับบ้านกลับบ้านปะ Let's go เด็กๆกลับบ้าน ไปนำ ไปกลับบ้านได้แล้ว ชูก้าบอกว่าทำไมเธอกลับ เธอเอาเปรียบนะเนี่ย เอาเปรียบ วิ่งมาด้วยกัน
Our hearts beat to the city streets.
ไป
We began to feel the fire.
ไป กลับบ้าน
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
โอ้โหท่านอน ท่านอนเหนื่อย เหนื่อย
ทั้งคนมันไก่ ประเทศจีน
เหนื่อย
ส่วนมากพายุเขา ทั้งจีนทั้งเวียด
ถึงบ้านแล้วเด็กๆโอเค ถึงบ้านแล้วครับพาน้องๆไป วิ่งเล่นนะฮะทีนี้ก็ ฟรีสไตล์แล้วทีนี้แต่ ต่างคนก็ต่างไปละ กลับมาถึงบ้านก็ไปละ